Good morning. May I introduce myself? My name is Chofa Kotama. I am studying at ซับนกแก้ววิทยา School.
กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกิติมาเงินชื่น เป็นตัวแทนจากโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 อายุ 17 ปีค่ะ
នាងខ្ញុំឈ្មោះ កណវ៉ាន់ ប្រសាគុណ ជាសិស្សថ្នាក់មธยมศึกษาឆ្នាំទី5ភាគ1 พวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง แหล่งเรียนรู้มหาลัยธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่ความพอเพียง
Okay, the origin and significance of the project. รัฐบาลไทยในสมัยก่อนนะคะ ได้มุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจเพียงด้านเดียวทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายลงอย่างมาก จนขาดความสมดุล ส่งผลกระทบให้ชีวิตการดำเนินชีวิตของประชาชนเนี่ยค่ะ ไม่ดีเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ท่านทรงตระหนักเห็นความสำคัญในการดำรงชีวิตของราษฎร ท่านจึงมีพระราชดำริว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พระองค์จึงทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น ซึ่งก็คือการอยู่แบบพอมีพอกินนั่นเองค่ะ เหมือนบ้านของดิฉันค่ะ ที่หลังบ้านก็จะปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็จะมีผลไม้ด้วย เช่น ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว พืชผักสวนครัวก็เช่น ต้นมะนาว ต้นมะกรูด ต้นผัก ต้นหอมผักชีค่ะ เป็นต้นค่ะ และในปัจจุบันอีกนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้เข้ามามีความสำคัญต่อทุกวงการทั่วโลก ทำให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญและสนใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้มีประโยชน์สูงสุดอะค่ะ จากที่มาดังกล่าวนะคะ พวกเราจึงอยากจะพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในยุคสมัยใหม่ค่ะ พวกเราจึงจัดทำเป็นโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะคือ 1. เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในมหาราชโอกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ 88 พรรษา 2. เพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้มหาลัยธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่ความพอเพียง 3. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนได้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง 4. เพื่อการสร้างเว็บไซต์ที่มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอน สามารถบูรณาการได้ในวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เข้าด้วยกันแบบ STEM ค่ะ และข้อ 5 เพื่อเป็นการ ฝึกสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Web Page Maker โปรแกรม Adobe Photoshop และโปรแกรม Web Gallery Creator ค่ะ สำหรับขอบเขตของการทำโครงงานนะคะ การจัดทำโครงงานชิ้นนี้เป็นการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ซึ่งจะมีโปรแกรมหลักๆอยู่ 3 โปรแกรมคือ 1. โปรแกรม Web Page Maker จะใช้ในการออกแบบเว็บไซต์ 2. โปรแกรม Adobe Photoshop จะใช้ในการ ตัดต่อรูปภาพและข้อความ 3. โปรแกรม Web Page Maker จะใช้ในการสร้างอัลบั้มรูปภาพค่ะ
ค่ะสำหรับแหล่งความรู้ที่ศึกษานะคะ พวกเราได้ขอคำแนะนำจากคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน ได้ถามผู้รู้คณะกรรมการโรงเรียน และปราชญ์ชาวบ้านค่ะ รวมถึงสืบค้นข้อมูลจากห้องสมุดโรงเรียน ศูนย์อินเทอร์เน็ต และที่สำคัญค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้มหาวิทยาลัยธรรมชาติพัฒนาสู่ สิ่งแวดล้อมของพวกเราเองค่ะ
อุปกรณ์และวิธีการดำเนินการ คุณสมบัติของเครื่องคอมพิวเตอร์และการพัฒนาของอุปกรณ์ต่างๆ ฮาร์ดดิสก์ ควรมีอย่างน้อย 1 จิกะไบต์ขึ้นไป CPU ควรมี 2 แรม จอภาพแสดงผลอย่างน้อยต่ำสุดละเอียดคือ 1224 x 768 พิกเซล ระบบ การจัดทำปฏิบัติการคือ Windows 7 7 หรือมากกว่านั้นค่ะ และก็เว็บเบราว์เซอร์ Baidu Browser หรือ Google Chrome ลำโพงหูฟังพร้อมไมค์อัดเสียงและ เครื่องปริ้นสีและไม่สีค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะคือ 1. คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาหรือค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับโครงงานที่เราจะนำเสนอ 3. จัดทำร่างโครงงานเรื่องแหล่งเรียนรู้มหาลัยธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่ความพอเพียง 4. ศึกษาการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมต่างๆที่เราเข้าใจง่าย 5. ออกแบบและสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Web Page Maker โปรแกรม Adobe Photoshop และโปรแกรม Web Gallery Creator ค่ะ
ผลการดำเนินงานจากการดำเนินงานโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์เรื่องแหล่งเรียนรู้มหาวิทยาลัยธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่ความพอเพียงนั้น ทางคณะผู้จัดทำได้สร้างโปรแกรมด้วย Web Page Maker Web Page Gallery Creator และ Adobe Photoshop ค่ะ ซึ่งเป็นที่พอใจในระดับหนึ่ง คณะผู้จัดทำได้นำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่มีชื่อว่า www.skwv.org ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ซึ่งสะดวกต่อการทำงานด้วยค่ะ สรุปผลการดำเนินโครงงาน การดำเนินโครงงานจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์เรื่อง มหาวิทยาลัยธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อมสู่ความพอเพียงนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเรา เนื่องในวโรกาสที่ท่านทรงมีพระชนมายุครบ 88 พรรษา 2. เพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม 3. เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนตระหนักถึง การดำรงชีวิตในแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักเพื่อการกินอยู่ที่ดี 4. เพื่อการสร้างเว็บไซต์ที่เป็นประโยชน์ในการเรียนการสอนค่ะ 5. เพื่อฝึกการใช้โปรแกรมในการตัดต่อภาพและการจัดทำเว็บไซต์ค่ะ ข้อเสนอแนะที่พวกเราอยากมีนะคะ 1. ควรจัดทำเนื้อหาให้มากขึ้นกว่านี้ 2. ควรเผยแพร่ในเว็บไซต์และ YouTube ต่างๆ มากมาย เพื่อให้นักเรียนและผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาค้นคว้าค่ะ และต่อไปเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะคะ เว็บไซต์ของเรา เว็บไซต์นี้เน้นการรักธรรมชาติความพอเพียงต่างๆ ซึ่งแรงบันดาลใจในการทำเว็บไซต์นี้ใช่ไหมคะ เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ปัจจัยด้านต่างๆค่ะ แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอในจุดย่อยๆที่สำคัญก่อนนะคะ ในเนื้อหาของเว็บไซต์ของเรา มีทั้งหมดหลายเนื้อหาค่ะ เริ่มแรกอาจจะเป็นจุดต้นแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ 2. พระราชดำริต่างๆของพ่อหลวงที่พ่อหลวงได้ทรงจัดทำขึ้นค่ะ 3. ทฤษฎีใหม่ๆที่พ่อหลวงได้เริ่มคิด เช่น โครงการแก้มลิง กังหันลมต่างๆค่ะ 4. เรียนรู้ตามรอยเท้าพ่อ เช่น การเลี้ยงปลา การปลูกผักค่ะ และในโรงเรียนเรายังมีหลายสิ่งอีกมากมาย เช่นสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเป็นต้นค่ะ ว่ามีอะไรที่ควรปรับปรุงและใช้ค่ะ พันไม้ในช่วงฤดูฝนที่โรงเรียนเราค้นพบ การค้นพบของต้นไม้พวกนี้เกิดจากคณะกรรมการและคุณครูที่ปรึกษาพาเข้าไปศึกษาค้นคว้าในช่วงฤดูฝนค่ะ และนี่คือการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติของกิจกรรมคณะกรรมการของพวกเราค่ะ และโครงการนี้ ได้รับรางวัลในปี 2557 มาแล้วค่ะ ในชื่อโครงการว่าการดีเด่นด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ พวกเราตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนซับนกแก้ววิทยา ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ